สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่า นี่คุณยายสิพามาผัดพริกหยวก ใส่หมูเนาะค่ะง่ายๆ อาหารจานเดียว วัตถุดิบแล้วก็มีหมูนะคะ หมูเรา4 ขีด แล้วก็หอมใหญ่พริกหยวก เห็ด ข้าวโพด ผักที่เรากินใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มีผงนัว รสดี น้ำตาลนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยนะคะ มาค่ะ ลงมือผัดกันเลย เริ่มเลยค่ะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ใส่หมูเลยค่ะ ผัดง่ายๆ บ้านๆ ครัวบ้านๆนะคะนะปรุงเลยค่ะ รสดีลงไป ผงนัวลงไปค่ะ ตามใจเราเลย มากหลายก็ใส่หลาย มากหน่อยก็ใส่หน่อย ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ตามที่เรากินเลยค่ะ รสชาติ หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ทุกอย่างลงไป ใส่น้ำตาลค่ะน้ำตาล ปรุงตามใจฉันเลยค่ะชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณย่าชิมก่อนเนาะ แซ่บนัว ย่าก็ เหยาะซีอิ๊วหวานลงไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ มากินด้วยนะมากินด้วยกันจ้า น่ากินไหมคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกท่าน โชคดีมีตังใช้ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้คุณย่าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีค่ะ